สวัสดีเมื่อทุกคนนะครับ วันนี้ผมเพิ่งกลับมาจากงานเปิดตัว Redmi Note เจ็ด นะครับของ Xiaomi นะฮะก็เปิดตัวด้วยราคาที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับในตัวเริ่มต้นถือว่าเป็นหนึ่งในสมาร์ทโฟนที่แบบราคาดีมากเลยแต่ว่านอกจากเขาจะเปิดตัว Redmi Note เจ็ด แล้วนะครับในงานมันยังมีอุปกรณ์หนึ่งชิ้นที่แบบเปิดตัวแล้วก็ทำราคาได้แบบเฮ้ยราคานี้จริงเหรอก็คือไอ้เจ้านี่นี่นะครับนี่ลำโพงบลูทูธนะครับมันชื่อว่า Mi Compact Bluetooth Speaker รุ่นที่สองนะครับตัวเนี้ยจุดเด่นของมันก็คือราคานะครับราคาของมันเนี่ยอยู่ที่ ให้ทายกันเท่าไหร่ติ๊กตอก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 อ่ะหมดเวลานะครับราคามันคือ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะครับไม่ถึงสามร้อยบาทนะสามร้อยทอนหนึ่งบาทว่างั้นเถอะนะครับตัวนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับตัวนี้เป็นลำโพงขนาดเล็กพกพามาพร้อมกับ ตัวสายห้อยนะครับ แล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธรองรับบลูทูธ สี่จุดสอง มีไมโครโฟนสำหรับสนทนาโทรศัพท์ได้ด้วยนะครับตัวนี้มันก็ไม่มีฟีเจอร์อะไรเนาะด้วยราคาเท่านี้แต่ว่า มันจะมีเรื่องของเสียงเขาบอกว่าลำโพงตัวนี้มันคือสองวัตต์นะครับเป็นลำโพงสองวัตต์ก็แบตเตอรี่ตัวนี้แบตอึดมากเขาบอกว่าถ้าเกิดเปิดที่ความดังที่ประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับมันใช้งานได้นานถึงหกชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับว่าแล้วเราก็จะมาแกะกล่องดูกันว่าไอ้ตัวนี้มีอะไรบ้างแล้วก็คือเป็นตัวลำโพงนะครับมีลำโพงมาให้กับ สายคล้อง สองอย่างนะครับไม่มีที่ชาร์จให้เพราะว่าไม่ควรแถมเนาะราคาเท่านี้ก็ไม่ควรแถมอะไรทั้งนั้นนะฮะ มีคู่มือการใช้งานมาให้นะครับ มีคู่มือการใช้งาน ตัวลำโพง ประมาณนี้นะครับ ไม่มีอะไรเลยนะครับเป็นลำโพงเฉยๆขนาดเนี่ยเทียบกับฝ่ามือผม เล็กมากๆนะครับ ก็ด้านบนเป็นลำโพงข้างล่างมันจะมีปุ่ม เป็นปุ่ม เปิดปิดนะครับแล้วก็เวลา pair เวลาเชื่อมต่อพวกบลูทูธก็กดตรงนี้แหละ ก็มีอะไรอีกอะ ไม่มีแล้วมีพอร์ตมีพอร์ตชาร์จ ไมโคร ยู เอส บี แล้วก็มีที่คล้องกับไอ้เจ้าสายตัวเนี้ยเวลาใช้ก็ ก็คือสอดเข้าไปเลยนะครับ แนวคิดของMi Compact Bluetooth Speaker ตัวเนี้ยก็คือ มันอะออกแบบมาสำหรับแบบคล้องใส่กระเป๋าแล้วก็ไปแล้วก็เปิดเพลงไปอะไรอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบเสียงให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงบางคนอาจจะสงสัยว่าเอ้ย ซื้อลำโพงเนี่ยลำโพงบลูทูธเนี่ยราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทมันจะเสียงดังเท่าไหร่แล้วมัน แล้ว มันจำเป็นไหมถ้าเทียบกับลำโพงของทางโทรศัพท์นี่ใช้ลำโพงโทรศัพท์ไม่ดีกว่าเหรอถ้าใช้นี่สองร้อยเก้าสิบเก้าเดี๋ยวเรามาทดสอบเสียงกันครับ
Kiki, do you love me? Are you riding? Say you never ever leave from beside me. I need you, and I'm down for you always.
The new me is really still the real me.
ทดสอบเปิดภาพยนตร์ให้ดูผ่านตัวบลูทูธนี่นะเห็นไหม iPhone มันเชื่อมต่อกับลำโพงอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวลองเปิดให้ดูเลย อันนี้ผมเปิดหนังใน Netflix นะ จะได้รู้ว่าเวลาที่มันเล่นภาพยนตร์เนี่ย ปากปากของนักแสดงกับเสียงที่มันออกมามันตรงกันหรือเปล่านะครับ อ่าป้าย
I can handle it, Ned. Come on.
นี่นะครับ
I really don't think this is a good idea.
The guy in the chair.
Don't do that.
Come on.
น่าเห็นไหมครับ ก็สรุปว่ามันเป็นบลูทูธ สี่จุดสอง เนาะ การแบบเรื่องที่เสียงจะเหลื่อมออกมาไม่มีนะครับ เป็นไงกันบ้างครับกับ Mi Compact Bluetooth Speaker สอง นะครับ ราคาย้ำอีกที สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ สามารถเป็นเจ้าของได้นะ ไปหาซื้อกันได้ที่ร้านของ Xiaomi นะครับ พวกช็อปของ Fanslink น่าจะมีวางขายแล้วนะครับ ราคาไม่แพงนะตัวนี้ซื้อมาใช้ฟังเพลงแบบอย่างที่ผมได้ทดสอบให้ดูแล้วว่าเสียงของมันเนี่ยนะครับ ให้เสียงที่ดังกว่าลำโพงมือถืออย่างเครื่องที่ผมใช้อยู่ใน iPhone เท็น อาร์ เนี่ยนะครับ ถ้าเทียบกันนะเปิดสุดทั้งคู่นะครับ Mi Compact Bluetooth Speaker สอง ตัวนี้จะให้เสียงที่ดังกว่า ให้เบสที่หนักกว่า แต่ว่ารายละเอียดจะสู้ไม่ได้ แต่โดยรวมมันเหมาะกับการที่แบบไปใช้งานแบบนั่งกินคงกินข้าวกับเพื่อน หรือว่านั่งทำงานเปิดฟังเพลงชิลๆ ตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอน แล้วก็มีไมโครโฟนนะครับ รับสายโทรศัพท์ได้ โดยที่แบบไม่ต้องคอยมาหยิบมือถือเปลี่ยนโหมดอะไร ถือว่าเป็นหนึ่ง Gadget ที่น่าสนใจ ราคาไม่แพงด้วยนะครับ ไปหาซื้อกันได้สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะประมาณนี้นะครับ เจอกันที่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ Subscribe Channel กับ SpecPhoneTV เราด้วยนะครับ ไปแล้วครับ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย